ท่านทูตมองเป็นไปได้ไหมครับเพราะว่าถ้าผมมองสองสนามถ้าผมนั่งคิดตามเนี่ยถ้าจะบอมไปบอมไปที่ทางอิหร่านแล้วต้องมาเจอสนามทางเลบานอนด้วยเนี่ยไม่ไหวเลือกยิงแบบจำกัดวงไปทางอิหร่านสักนิดหน่อยแล้วถ้าเกิดจะทำอย่างเต็มที่สมมติทำในระดับสองก็อาจจะทำแถวแถวเลบานอนเพื่อโชว์ศักยภาพตรงนี้ แต่ความเสี่ยงก็คือผมไม่แน่ใจว่านายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันที่อยากท่านก็อาวุโสมากแล้วจังหวะนี้ก็อยากจะเก็บกระแสเหยี่ยวไหม แล้วอเมริกาเองจังหวะนี้ก็จะโชว์ความเป็นเหยี่ยวในช่วงเวลานี้ไหมเพื่อที่จะดำเนินการในตรงนี้แต่ก็เป็นความเสี่ยงอย่างที่อาจารย์กำลังพูดถึงว่าเดี๋ยวจะเป็นเหมือนกับพื้นที่ในอิรักที่เขาไปติดลมกันอีกทีหนึ่งแต่จุดนี้มีความเป็นไปได้ไหมครับอาจารย์
คืออันนี้ต้องขึ้นอยู่กับสหรัฐด้วยนะคะคือ
เอาด้วยไหมอืม
ไม่หาหนึ่งหนึ่งเอาได้ไหมสองตอนนี้เขาเป็นคนวิ่งเจรจานะคะยิละคืออิสราเอลแล้วขณะเดียวกันเนี่ยรัฐบาลของไบเดนเนี่ยนะคะก็เจรจากับอิหร่านคือไม่ใช่เพิ่งมาเจรจานะคะ มาระยะหนึ่งแล้วเกี่ยวกับเรื่องโครงการนิวเคลียร์เกี่ยวกับ
ครับ
โดยเฉพาะกับประธานาธิบดีคนใหม่ที่ค่อนข้างจะสายกลางเนี่ยนะคะเขาก็ ห้ามปรามอิสราเอลว่า ห้าม attack ไอ โครงการนิวเคลียร์
อืมฉันคุยกับอิหร่านอยู่นะอิสราเอลอยู่เบาๆหน่อย
ใช่ค่ะ แล้วก็จากนี้ไปจนถึงวันเลือกตั้งเนี่ย
ถ้าประคองไปได้อย่างนี้ก่อนดีกว่า
สหรัฐคงไม่ค่ะคงต้องประคองให้ได้ถึงที่สุดนะคะว่าว่าไม่ให้เกิดอะไรขึ้นเพราะว่า พอถ้าเกิดอะไรขึ้นใน Middle East เนี่ยเกมการเมืองที่โน่นก็ก็อาจจะกระทบอะนะคะ
แต่อิสราเอลล่ะครับอาจารย์เพราะฉะนั้นไพ่มันอยู่ที่ผู้นำอิสราเอลนะตอนนี้เวลานี้ว่าจะตัดสินใจยังไง
ใช่ค่ะ
จะจะจะโจมตีแบบอ่อนหรือจะโจมตีในเชิงพื้นที่ตรงนี้และอาจจะนำไปสู่การติดหล่มหรืออาจจะเผชิญหน้าและอาจจะกลายเป็นหลายสนาม
คืออิสราเอลเองก็รู้ตัวแล้วนะคะคือตั้งแต่ บุกเข้าไปในเลบานอนตอนใต้ทหารเสียชีวิตไป แปดคนแล้วเขาก็หยุดหยุดเหมือนกันนะคะก็รู้ก็เริ่มรู้แล้วก็ แต่แต่อย่างใน Middle East เนี่ยการขู่กันเนี่ย มันเกิดขึ้น
เป็นเรื่องปกติ
เป็นเรื่องปกติแต่ว่าตอบโต้เนี่ยคงมีแน่เพียงแต่ว่าจะเอาแบบเชิงสัญลักษณ์หรือจะเอาจริงๆแต่คิดว่าก็น่าจะเป็นเชิงสัญลักษณ์ไปก่อนไหมคะอาจารย์นะคะ
ครับขมวดตรงนี้ขอสุดท้ายท่านทูตคนไทยที่อยู่แถวนั้นทางการไทยก็มีการประกาศละตรงนี้ท่านให้คำแนะนำยังไงในฐานะผู้ชำนาญพื้นที่แถวนั้นมาก่อนเนี่ย
ค่ะก็ให้คนไทยทุกคนเลยนะคะติดตามประกาศของสถานทูตนะคะแล้วก็ทางการอิสราเอลซึ่งทางทหารอิสราเอลในพื้นที่นะคะเพราะบางครั้งเขาก็จะ แจกใบปลิวแล้วก็เป็นภาษาไทยก็มีอะไรเนี่ยนะคะเขาบอกให้หลบลง หลุมหลบภัยก็รีบไปเลยไม่ต้องถ่ายคลิปไม่ต้องอะไรนะคะวิ่งวิ่งไปเลยเพราะว่าเคยมีนะคะเสียชีวิตเพราะว่ามัวแต่ถ่ายถ่ายคลิปเนี่ยอะไรเนี่ยนะคะติดตามข่าวสารแล้วก็ทั้งทางการของไทยทางการอิสราเอลแล้วก็กับนายจ้างด้วยนะแล้วก็ระวังตัวเองให้ดี
อืมอืม อืม ครับขอบพระคุณท่านทูตครับขอบพระคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงครับ